โอเคนะครับ ตอนนี้บทที่2นะฮะ EP 2นะครับ ก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ ก็ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ไปโหลดตรงนี้มานะครับ ในหน้าเว็บนะครับ แล้วก็หรือว่าอธิบายสงสัยอะไรก็มาทักที่เพจนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์เป็นอย่างไรนะครับ ไปกันเลยนะฮะโอเค นะครับ ก็คือบทนี้นะครับจะเป็นบทที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์กำไรล้วนๆนะครับ ก็คือจะไม่มี อย่างอื่นเลยนะครับ ก็คือ EP นี้ก็เป็นการวิเคราะห์กำไรล้วนๆนะครับ ต่อมานะฮะก็ไปกันเร็วๆนิดนึง เพราะว่า มันก็เป็นบทที่ไม่มีอะไรนะครับ ก็เรามาดูกันก่อนนะครับ ใน system ที่1นะครับ ที่ HOWMANY ใช้นะครับ ก็คือ BB Average นะครับ ก็คือ system นี้คืออะไรนะครับ เป็น system ที่ เน้นไปฝั่งที่ว่ามี cut loss นะ แต่ เน้นไปฝั่งที่สร้างกำไรแบบเสถียรนะครับ ก็คือ เรื่อยๆครับ อาจจะมีการเก็บ scalping ได้บางครั้งนะครับ ก็จะเห็น volume ว่ามีส่วนใหญ่เป็น volume เท่ากันหมดนะครับ อาจจะมีบางกราฟนะครับ ที่เพิ่งเริ่ม นะฮะเดือน 2006 อันนี้ไม่ได้หมายความว่าผม test กันเดือน 2006 นะฮะก็คือจริงๆแล้ว มันจะมีบางค่าเงินนะฮะก็คือที่มีข้อมูล เก่าสุดก็คือปี 2006 นั่นเองนะครับ ก็คือก็เลย test ได้ปี 2006 นะฮะก็จะเห็นได้ว่า พอปี 2006 เนี่ยก็จะมี volume ที่ค่อนข้างหนาแน่นขึ้นนะครับ แต่ว่า volume เท่ากันตลอดนะครับ เป็นเส้นสี่เหลี่ยมเลย แสดงว่าล็อตเท่ากันนะครับ อันนี้คือวิธีการวิเคราะห์อันที่1นะครับ วิเคราะห์ volume นะครับ ค่า DD นะครับ ค่า DD ก็ปกติค่า DD อ่ะวิเคราะห์อะไรมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะก็คือก็จะรู้ได้ว่าเนี่ย ตอนนี้คือ 4% นะครับ ค่า DD เนี่ยถ้าใครอยากจะวิเคราะห์ให้เก่งมากๆเลยเนี่ย ก็ลองไปดูในอินเทอร์เน็ตมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าผมไม่ขอพูดเรื่อง DD เยอะ เพราะว่า ของเรามันเป็นการกระจายความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ค่า DD ก็จะไม่เคยไม่มีตัวไหนที่มันเกิน 6% แน่นอนนะครับ ก็คือจะเห็นเนี่ยเต็มที่ 17 ปีที่ผ่านมาก็อยู่ที่ 4% นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือแล้วก็เป็นแค่ครั้งสองครั้งด้วย โดยปกติแล้วค่าเฉลี่ยของ DD จะอยู่ที่ประมาณ 1 นะครับ ก็จะไม่เกินนั้น นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอย่างชัดเจนนะฮะก็ ต่อไปนะครับ ก็อันนี้อันที่2เนี่ย คุณจะเห็นรูปที่2นะ รูปที่2เนี่ยคุณจะเห็น ความเสถียรของการกำไรต่อเดือนต่อปีนะครับ ก็คือตั้งแต่ปีมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษานะครับว่ากันไปนะฮะ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างแรกที่หลาย ๆ คน เขาเอาไว้เช็คนะครับ ว่าในแต่ละปีมีความเสถียรมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็เพราะว่าเวลาคุณซื้อบอทเนี่ย มันก็ต้องซื้อเป็นปีนะครับใช่ไหมเวลาเล่นก็เล่นกันเป็นปี มันไม่มีใครเขาเล่นกัน แค่วันสองวันนะครับ แล้ว ก็จะมี ไม้ไหนซื้อไม้ไหนขายนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยผมอธิบายเร็วนิดนึงเพราะว่า อันที่หนึ่งเนี่ยมันส่วนใหญ่เป็น scalping น่าจะเจอกันเยอะมากๆแล้วในโลกบอททั่วไปนะครับ ก็คือที่ปลอดภัยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอ scalping แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยท่านที่เอามานั่งดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะ เล่นบอท scalping อยู่นะครับ ซึ่ง ไม่ได้มันไม่ใช่มีการเทคนิคการออก scalping อย่างเดียวนะครับก็คือมันก็มีหลายเทคนิคอะแต่ว่าผมขอเรียกเทคนิคนะว่าเป็น scalping ละกันเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาการลากกำไรเนี่ยเขาจะลากได้เยอะนะฮะลากกำไรเยอะ ก็ จุดสำคัญเลยถ้าอันนี้คือคุณจะเห็น total profit นะครับ ซึ่งจุดสำคัญเลยคุณจะมาดูตรง profit in pip นะครับ จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะฮะว่า 60,602 pip นะครับ ซึ่ง อันนี้คือ ไม่ว่าบอทเจ้าไหนที่เทรด scalping นะครับ ก็จะ profit in pip จะเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็คือ เอาไว้สำหรับดูว่าเป็นการเทรดทีละล็อตแล้วก็ลากยาวเลยหรือเปล่านะครับ ลากกำไรยาวเลยไหมครับ ค่า DD 4.93%สูงสุดนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ที่ผมบอกก็ไม่อธิบายเยอะก็ให้ดูตรงนี้มันก็อาจจะชัดเจนแล้วนะฮะ ก็ต่อมาก็คือ ค่าเดือนนะครับ performance เป็นรายเดือนนะครับ ก็คือ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่ามี cut loss เต็มไปหมดนะครับ ก็จะมี cut loss บ้างนะครับ แล้วก็มีกำไรบ้างแต่ปกติเนี่ย อันนี้มันตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2020 นะฮะ ก็จะมาเช็คว่าเดือนมกรานี่มีปีไหนที่โดนบ้าง แต่จริงๆแล้วเวลาเขาดูกันจริงๆนะฮะเขาจะดูอันสุดท้ายนะครับ ก็คือเฉลี่ยแล้วรวมรายปีเนี่ย ติดลบหรือบวกติดลบหรือขาดทุนนะครับ ก็จะมีปีล่าสุดปี 2019 ที่ตัวนี้ติดลบนะครับ ก็จะมีแค่ปีล่าสุดนะฮะแต่ว่าอันนี้มันพูดกันตรงๆนะฮะก็คือ มันก็ส่วนแล้วถ้าเรามาดูรายละเอียดนะฮะก็คือจะมีแค่ช่วงต้นปีนะครับ ที่เคยเกิด flash crash ในปี 2019 นะครับ แล้วก็สิ้นปีนะครับ อาจจะโดนบ้างนะครับ อาจจะโดนคล้ายๆกันนะฮะก็คือสุดท้ายแล้วก็รวมๆกันก็คือลบ24 ดอลนะครับ ก็คือไม่สูงไปกว่านั้นแล้ว แต่ว่าแค่อันนี้คือพูดกันตรงๆนะฮะก็คือ มันก็จะปิดบวกทุกเดือนอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้คือแค่ system แรกนะครับ system เดียวนะฮะต่อมา system ระบบที่2 Pendulum นะครับ Pendulum ก็อย่างที่ผมบอก ไปดูในหน้าเว็บก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ถามว่าเนี่ย Pendulum เนี่ยมันเป็น system แบบไหนนะครับ หน้าเว็บก็ในเว็บเนี่ยจะมีอธิบายกลยุทธ์ทุกกลยุทธ์แล้วที่บอทเทรดนะครับ โอเค เรามาดูความต่อเนื่องของกำไร เราจะอธิบายไม่เยอะนะครับ ก็คือความต่อเนื่องของกำไรก็แน่นอน performance ดีนะครับ แล้วก็อาจจะมีช่วงที่ กราฟเกิดการตัดหลายหลายหลายไม้นิดหนึ่งก็จะมีเห็นอย่างนี้นะฮะแต่ว่าอาจจะในมันหลายไม้เนี่ยอาจจะแค่2-3ไม้เองนะครับ เพราะว่าเส้นเป็นเส้นเล็กนะครับ แล้วก็ค่า volume นะฮะก็จะมีสูงบ้างบางครั้ง แต่ว่า volume ก็ไม่สามารถวัดอะไรได้บ้างเท่าไหร่นะฮะ ถ้าดีๆนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดก็ไม่อธิบายเยอะก็คือ 4% นะครับ ก็คือของ performance ตัวนี้ นะครับ ก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะฮะ Pendulum จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับของ Pendulum นะฮะก็คือ sell มากกว่า buy นะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยของ Pendulum เนี่ยเป็นทฤษฎีที่พูดกันตามตรงนะครับมันเป็นทฤษฎีเกี่ยวข้องกับการสวิงนะครับ เพราะฉะนั้น sell มากกว่า buy เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเทรนกราฟตัวนั้นด้วยนะครับ ว่าเทรนกราฟน่ะเป็นขาลงมากกว่าขาขึ้นหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่จะลงแบบสวิงลงเร็วกว่าขาขึ้นหรือเปล่านะฮะตรงนี้ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ performance ทั้งหมดนะครับของค่ากำไรทั้งหมดก็จะเห็นว่าเป็นบวกหมดนะครับในทฤษฎีนี้ก็จะค่อนข้างดีนะครับ ปิดบวกหมดนะครับ แล้วก็เรามาดูที่ profit รวมนะครับ ก็คือค่า DD ก็ 4.13%นะครับ แล้วก็ performance แบบรายเดือนนะครับ ก็ปิดบวกทุกปีนะครับ ปิดบวกทุกปีนะ แต่ว่าจะมีบางเดือนที่ติดลบเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าดูกันเป็นปีๆก็ปิดบวกทุกปี profit in pip นะครับ ตัวนี้ ติดลบก็จริงนะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเงินติดลบนะฮะก็หมายความว่า profit in pip ก็คือเราไม่ได้ลากเยอะนะครับ เราลากกำไรนิดเดียวนะครับ เพื่อเก็บกำไรนิดเดียวนะครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้ชูลงนิดนึง อาจจะพูดยาวนิดนึงตัวนี้ hedging system นะครับ hedging system เนี่ย บางเจ้าเนี่ยเขาก็จะเป็น hedging system แบบไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เป็น hedging system แบบว่าแก้ไม้ของตัวเองก็คือ ถ้าบางเจ้านี่เล่น grid นะครับ เล่น grid system บางเจ้านี่เล่นเล่นอะไรพวกนี้นะฮะก็คือเขาก็จะเอา hedging system มาใช้ในกรณีที่แย่ที่สุดของพอร์ตนะครับก็คือถ้ามันลากแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วก็อาจจะใช้วิธีการ hedging system ซึ่ง ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็น hedging การเก็บกำไรแบบเขาเรียกนะ แบบสองทางจริง ๆ นะครับ ก็คือไม่ว่าทางใดทางหนึ่งไป พุ่งขึ้นหรือว่าพุ่งลงเนี่ย ก็จะเก็บ ไปเลยนะครับ ซึ่ง กฎหลักสำคัญก็คือจะเห็นค่าดีๆนะครับ ก็จะเห็นมีไม้สูงสุดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วค่อยๆทยอยเป็นไม้เล็กลง นี่คือกฎหลักของ hedging system นะครับ แล้วก็ค่า volume ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะฮะ จะมีบางเส้นที่ขึ้นมาแต่เต็มที่ก็20นะครับ ก็คือไม่ได้สูงกว่ากันเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ hedging system เนี่ย ข้อเสียอย่างเดียวของมันก็คือ มันต้องมีเขาเรียกนะ สมมุติว่า hedging system เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะ hedge กันอยู่ที่ประมาณ30 ดอล40 ดอลอะไรเงี้ย มันก็จะมี ตรงนั้นอะคือค่าเงินที่คุณจะต้องที่มีการกินเข้าไปในพอร์ต ก็คือ30-40ดอลเพื่อให้เป็นพื้นที่สำหรับการทำกำไรนะฮะเราก็เลยใส่ได้แค่กราฟเดียว เพราะว่ามันก็30-40 ดอลมันก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับคนที่เล่น1,000ดอลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เพื่อความเสี่ยงของลูกค้าที่ต่ำที่สุด เราก็ใส่แค่กราฟเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้กระจายความเสี่ยงเยอะนะฮะ hedging system ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็จะเป็น Sell 50 buy 50 นะครับ คือ สองทางต้องคานกันเลยนะครับ ไม่มีการที่มีทางใดทางหนึ่งสูงกว่า หรือทางใดทางหนึ่งน้อยกว่านะครับ การทำกำไรตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่า วิธีการเช็คระบบ hedging นะครับ ก็มาเช็คตรงนี้ได้ นะครับ ต่อไปเรื่องของกำไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ของระบบ hedging ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าสมมุติว่าใช้เป็นถ้า คนดูเนี่ยเขาเกิด ใช้ hedging system ที่เคยเรียนมานะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น hedging สมบูรณ์แบบจริงๆเนี่ยจะ ไม่มีการติดลบเท่าไหร่นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เป็นการคานค่าเงิน แล้วพอมีตัวไหนมันทะลุกันก็เก็บกำไรไปนะครับ ซึ่งมันจะไม่ติดลบนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับ ค่า DD ก็จะดูเหมือนจะสูงไปนิดนึงนะครับ 8.65% นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วค่า DD เนี่ยมันคือค่า DD ต่อกราฟที่ผมบอกก็คือ บางทีมันอาจจะต้องมีพื้นที่ให้มันวิ่งนะครับ ซึ่ง ก็วิ่งเต็มที่ 8.65 ก็คือประมาณ 80 ดอลน่ะคือวิ่งอันนี้คือสูงสุดที่มันวิ่งนะครับ แล้วก็ กำไรที่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะ ปิดบวกหมด อันนี้ไม่ต้องเป็น เอายังไงดีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องสืบนะฮะ ส่วน profit in pip เนี่ย คุณอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมมันติดลบ จริงๆแล้วพอคุณ hedge นะฮะพอคุณ hedge เนี่ยปกติค่าย hedging เนี่ย มันต้องเปิดสองทาง ไม่ว่าจะเปิดทางใดทางหนึ่ง มันจะต้องมีทางหนึ่งที่ profit in pip มันต้องติดลบอยู่แล้ว ถูกไหมก็คือมันติดลบก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นตัว profit in pip เนี่ยมันไม่ได้สามารถจะวัดได้ว่าบอร์ดตัวนั้นดีไม่ดีนะครับ แต่ว่าสามารถเอาไว้ดูว่าบอร์ดตัวนั้นเป็น system ไหนนะครับ โอเคต่อไปนะฮะ อันนี้วิเคราะห์กันแบบเร็วๆ อาจจะไม่ Dynamic System นะครับ Dynamic System จริงๆ แล้วมันก็มีหลายชื่อนะครับ ก็คืออาจจะเรียกว่าเป็นการแก้ไม้ก็ได้นะครับ แต่ว่าการแก้ไม้เนี่ย ผมไม่อยากให้มันรวมกัน เพราะการแก้ไม้ส่วนใหญ่ทุกคนจะเข้าใจการแก้ไม้ว่าเป็นการเล่น grid system มากกว่านะครับ ก็เลยไม่อยากเอามารวมกันก็เลยเขียนว่า Dynamic ดีกว่านะครับ ซึ่ง Dynamic System เนี่ย ความต่อเนื่องของกำไรเนี่ย ก็จะต่อเนื่องมาก เพราะว่ามันเป็นการแก้ไม้นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นการแก้ไม้แบบวางเส้น วางเส้น วางเส้น แล้วก็ ค่อยๆเปิด1 2 4 6 8อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะก็คือเป็นการแก้ไม้ ถ้าสมมุติในกรณีผิดทางก็คือหมายความว่าอาจจะ แก้ไม้หนึ่งครั้ง หรือว่าอาจจะไม่แก้อาจจะ cut loss เลยอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับค่า volume ค่า dynamic ตอนนั้นนะครับ ค่า DD ตัวนี้ก็จะต่ำนิดนึง เพราะว่า Dynamic System ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็น Dynamic จริงๆนะครับ ที่ไม่ใช่ Grid System เนี่ย ค่า DD ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1%เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเฉลี่ยกันอยู่ที่นิดนึง แล้วก็อาจจะมีการ ที่ดูเหมือนจะเป็น anti นะครับ anti martingale ก็คือเปิดไม้สูงเพื่อคานไม้ต่ำนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ แล้วก็volume ก็ค่อนข้างเสถียรอาจจะมีพุ่งขึ้นมาบ้าง แต่อันนี้มันปกตินะครับ บางทีมันเปิดไม้สูงสูงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าให้มาดูที่ performance ดีกว่า เพราะตรงนี้มันดูอะไรได้ไม่เยอะนะฮะ ก็ดูที่ performance ก่อนๆนะฮะ ต่อมานะครับ Sell กับ buy นะครับ ก็มันก็อาจจะไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกตินะฮะก็คือ มันก็ไม่ได้บ่งบอกได้ว่าตรงนั้นคืออะไร มันอาจจะบ่งบอกได้อย่างที่ผมบอกก็คือ มันอาจจะบ่งบอกได้เรื่องของเทรนมากกว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเทรดซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ กำไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะของ Dynamic ส่วนใหญ่ก็เพราะมันมีระบบแก้ไม้เข้ามาไม่ได้เป็นการ cut loss 100%นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบวกอย่างเงี้ยแหละ นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกต่อให้มัน DD 1.2%แล้วก็ Profit Pip มันติดลบเพราะว่ามันมีการแก้ไม้ใช่ไหมแต่ว่า กราฟเดือนนะครับ ก็จะมีบางเดือนที่มันติดลบ4ดอล15ดอล1ดอลอะไรเงี้ยอันนี้ตั้งแต่ปี2003ถึง2020นะ แต่ก็แค่กำลังจะบอกว่า มันก็ต้องมีบางเดือนที่ กราฟต้อง cut loss นะฮะก็ต้อง มันก็ต้องเตรียมตัวเอาไว้อาจจะโดน4ดอลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางเดือนมันแย่จริงนะครับ ต่อมา system ชูโรงของระบบเราเลยนะครับ ก็คือ ตะกร้าค่าเงินนะครับ จริงๆมันก็คือการซ้อนทับของเวลานั่นเองนะครับ system นี้จะเป็น system ที่ ถ้าคุณเห็นว่าค่า DD เนี่ยมันจะดูเหมือนจะเยอะมากที่สุดเพราะโดยส่วนใหญ่จะเสถียรนะ แต่บางอันมันก็จะมีการเยอะแล้วพอเยอะปั๊บก็เกิดการ cut loss เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีการแก้ไม้เป็นการเบิ้ลนะครับ แน่นอนคือจะเป็นการแก้ไม้แค่เป็นการ อาจจะมีการแก้ไม้นะครับ ในบางครั้งหรือว่า ไม่มีเลย เพราะว่าถ้าเป็นบางสกุลเงินเนี่ย เทคนิคนี้ก็อาจจะไม่มีการแก้ไม้ก็คือเป็นการ cut เลย แต่ว่าบางสกุลเงินก็จะเป็นการที่ว่าสมมุติเปิดวันนี้นะครับ ในค่าเงินที่ตะกร้าค่าเงินทะลุมาในวันนี้ แล้ววันพรุ่งนี้ก็เปิดเมื่อเวลาทะลุแล้วเอามาหักลบกับเมื่อวานนี้นะครับ อาจจะมีวิธีนี้ ซ่อนอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันด้วยความว่าค่า performance มันเสถียรอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ระบบแก้ไม้เข้าไปอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เป็นระบบชูโรงนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่ามันไม้ buy มากกว่า sell อันนี้เป็นเพราะว่า ถ้าคุณดาวน์โหลดโปรแกรมAnalysis ของเราไปแล้วมาดู System 6เนี่ย จะเห็นได้ว่า ในแต่ละวันจะเปิดในเวลาใกล้ๆกันนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือเวลาเปิดปิดนะครับ ของตลาดลอนดอน ที่มันซ้อนทับกับตลาดอื่นนะครับ ที่ในช่วงเวลานั้นแล้วก็เอามาเช็คในราคาตะกร้าค่าเงินนะครับ ว่าในตะกราฟเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวนี้จะค่อนข้างละเอียดมากบอร์ดตัวนี้คือพูดตรงๆว่าสร้างยากสุดนะฮะใน5ตัวนี้ ส่วนกำไร performance ค่อนข้างสูงมาก เพราะว่าจริงๆแล้วบอร์ดตัวนี้ พื้นฐานในการสร้างเนี่ยมันมาจากการเทรดกันแบบคนเทรดจริงๆนะครับ ก็คือเพราะฉะนั้น performance พวกมืออาชีพจริงๆของเขาก็ต้องเป็น performance ประมาณนี้นะฮะ นะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูได้ว่าค่า DD 6.74% โอเค แล้วก็รายปีนะครับ อาจจะมีปีหนึ่งที่ลบ 270 ดอลแต่ว่านอกนั้นก็บวกหมดนะครับ ซึ่ง Profit in Pip ตัวนี้ก็จะยืนยันได้เลยว่าเป็นการลากไม้ยาว ลากกำไรยาวนะครับ จะไม่ใช่การแก้ไม้ บ้าๆบอๆนะครับ ก็คือจะเป็นการลากกำไรยาวซะส่วนใหญ่นะครับ มาต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการรวม all system ทั้งหมดเอาทุก system ที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ย มารวมกันนะครับ ซึ่งผลรวมของ all system เนี่ยเป็นยังไง เราต้องมาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยนะฮะก็คุณจะเห็นได้ว่า พอเอามารวมกันแล้วเนี่ย ค่า DD เนี่ยมันต่ำลงมันเหลือ 1%เอง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าพอเอาค่ามารวมกันแล้วนะณช่วงเวลาต่างๆเนี่ย คุณมีเงินทุนไม่เท่าเดิมนะครับ คุณมีเงินทุนมากขึ้นค่า DD ก็จะลดหลั่งกันไปนะ ช่วงเวลาที่ DD เคยลบไปถึง 8%เนี่ย มันอาจจะเหลือในช่วงนั้นอ่ะก็คือ 1%นั่นเองนะครับ ของพอร์ตมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไร นะครับ แล้วก็ performance ค่อนข้างโอ้โห พูดตรงๆนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า performance แบบ perfect นะฮะก็คือ ไม่มีช่วงที่cut loss จนหน้าหวือหวานะครับ ก็จะมีที่เห็นได้ชัดจริง ๆ ก็มีแค่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เราจะมาดูกันต่อไปนะฮะก็คือพอมารวมกันแล้วนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่ามันปิดบวกทุกปีนะครับ แล้วก็ ค่าตรงนี้ก็มันก็ไม่สำคัญอะไรแล้ว พอมารวมกันแล้วก็ไม่สามารถดูอะไรได้นะครับ เพราะมันเป็นการเอาทุก system มารวมกันนะครับ โอเค อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้าย ของระบบนี้ก็พูดเร็วๆนะนิดนึงก็คือค่า DD ก็เหลือ 1.24%นะครับ แล้วก็ Profit Pip พอมารวมกันแล้วมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้นั่นแหละ ก็คือมันก็ดูไม่ได้แล้วพอมารวมกัน แต่ที่ชัดเจนของการเอามารวมกันแล้วว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือเรื่องของ กำไร performance แบบต่อเดือนนะครับ จะเห็นเลยว่า พอคุณดูตั้งแต่ 2003 จนถึง 2020 เนี่ย คุณจะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่ามีแดงอยู่แค่ไม่กี่จุดเอง นะครับ มีแดงอยู่แค่ไม่กี่จุดเอง แล้วก็ ปิดปีเนี่ย กราฟปีเนี่ยปิดบวกทุกปีนะครับเราปิดกันแบบ500 1,000 1,600 3,000 อันนี้คือ อย่างปีล่าสุดนะครับ ปี 2019 ก็คือ 788 ดอล ก็นับกันว่าประมาณ 5-6%นี่ยังไม่รวมค่า loss นะ เดี๋ยวพอรวมค่า loss เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดในบทต่อไป คือบทสุดท้ายบทที่สรุปทุกอย่างนะครับ ที่เราอธิบายมาทั้งหมดนะครับ ก็คือสรุปทั้งหมดนั่นเองนะฮะ แต่ว่าแค่ให้ดูว่าพอเราเอามารวมกันแล้ว performance ค่อนข้างดีมากนะฮะ ก็คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยท่านใดเกิดซื้อเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าซื้อเป็นรายเดือนจะไม่ค่อยมีปัญหานะฮะจะมีปัญหาก็คือแบบ 400 ดอลนี่คือไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับมันทะลุก็คือถ้าเล่น1,000 ดอลได้ 400 ดอลในเดือนนี้นี่happy แล้วฮะก็เกือบ 50%แต่ก็จะมีบางเดือนที่มันก็เหลือ 90 ดอลหรือบางเดือนที่ 37 ดอลแต่ว่าให้คิดซะว่าเป็นเดือนที่ อาจจะปิด ไม่ได้กำไรตามที่ตั้งเอาไว้ เพราะว่าเราก็ไม่ขอการันตีกำไรแล้วกันนะครับ เพราะว่าที่เราไม่การันตีเพราะว่าเนี่ยแหละฮะก็คือคุณพอคุณดู performance แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เท่ากันทุกเดือนนะครับ ก็พอการันตีแล้วมันอาจจะพอไม่เท่ากันปั๊บลูกค้าก็อาจจะไม่พอใจได้ ก็ให้มาดู performance ดีกว่า นะครับ ก็จะมีบางเดือนที่ติดลบด้วยบ้างนะครับ ก็คือ แต่ว่าตรงนี้ส่วนสำคัญก็คือ ถ้าลูกค้าซื้อรายปีลูกค้าไม่ต้องกังวลตรงนี้เลย เพราะว่า รายปีเนี่ยตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2020 เนี่ยไม่มีปีไหนที่ปิดติดลบเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2003 นี่ปิดบวกมาตลอด จนถึงปีล่าสุดเลย จนถึงต้นเดือนเนี่ยมกรากุมภาเนี่ยก็ยังปิดบวก100กว่าดอล นะครับ อันนี้ก็ให้มาดูวิธีการ เช็คนะครับ ค่าต่างๆ ต่อไป คำนวณแบบรายปี แต่นี่คือบทสุดท้ายนะครับ บทสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ EP 3 นะฮะ